สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีในช่วงเย็นๆครับของวันเสาร์ครับที่1ครับเดือนพฤศจิกายนท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจะมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับทั้งในส่วนของศูนย์การค้าแล้วก็บริเวณหาดโดยเฉพาะบริเวณ หาดป่าตองครับว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตครับ ของเดือน November นี่ครับจะเป็นยังไงบ้างครับทุกคน อันนี้คือแอดมินอยู่ที่ห้างจังซีลอนนะฮะแล้วก็อันนี้คือบริเวณที่เป็นศูนย์การค้าให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะวันนี้ว่าเป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนบรรยากาศคึกคักมากท่านผู้ชมที่มีงานจัดฮาโลวีนครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูโดยภาพรวมนะฮะว่าการท่องเที่ยวบ้านเราครับในช่วง high season โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตครับคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับ เอาจริงๆผู้ชมสินค้าที่นี่ครับถ้า ในส่วนที่คนที่เดินทางบ่อยๆครับอย่างแอดมินครับไปทั้งในส่วนของภาคเหนือแล้วก็แถวภาคกลางครับแหล่งท่องเที่ยว สินค้าที่นี่ครับก็จะแพงขึ้นกว่านิดหน่อยครับราคาอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่าหนึ่งก็คือภูเก็ตค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่นี่ครับจะสูงมากๆครับ สำหรับนักท่องเที่ยวอาจจะถูกครับแต่สำหรับคนไทยแล้วถ้าเกิดเรามาเทียบราคาครับที่นี่ก็ค่อนข้างจะสูงไปนิดนึงครับแต่ก็สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็นี่ครับน่าซื้อหาเป็นของฝากนี่ฮะ สินค้าไทยๆผลไม้อบแห้งแล้วก็เป็นพวก souvenir สิ่งที่ระลึกพวกสินค้าเครื่องเงินนี่ครับพวงกุญแจนี่ฮะขายดีมากๆ จุดเด่นของที่นี่ครับห้างอันจังซีลอนครับจะมีพื้นที่กว้างเปิดโล่งแล้วก็มีจุดถ่ายภาพสวยๆนี่เยอะมากครับอย่างเช่นบริเวณนี้ทุกคนนะครับก็จะมีเป็นเรือคล้ายๆเป็นเรือสำเภานะครับจอดนะครับให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปครับ เป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์จีนและก็สไตล์ชิโนโปรตุเกสนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ใครไม่เคยมาภูเก็ตครับต้องมานะฮะ สวยงามมากแล้วก็อากาศช่วงนี้อาจจะมีฝนตกบ้างประปรายครับในช่วงเช้าครับแต่โดยภาพรวมครับท้องฟ้าแจ่มใสครับอุณหภูมิก็ไม่ถือว่าร้อนมากท่านผู้ชม ดูฮะช่วงเย็นวันนี้ที่โอทาวก็นักท่องเที่ยวเยอะครับแล้วก็ในส่วนของหาดป่าตองวันนี้ก็คึกคักด้วยเช่นกันครับ ผู้ชมเห็นแบบนี้รู้สึกชื่นใจจังเลยครับที่ต่างชาติครับเข้ามาเที่ยวแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อสินค้าของบ้านเราครับแอดมินไม่แน่ใจทุกคนว่าร้านค้าหรือว่าเจ้าของกิจการทั้งหมดครับเป็นคนไทยทั้งหมดหรือเปล่าครับอาจจะมีบางส่วนที่มีการแอบแฝงครับที่เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นร้านของชาวต่างชาติครับแต่อันนี้คือมันก็ขึ้นอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ตครับว่าจะมีมาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามพวก มาเฟียหรือว่าเหล่าที่ไม่ใช่คนไทยครับที่มาสวมรอยอย่างนี้ไงฮะแต่ถ้าเกิดโดยภาพรวมในภาพรวมของแอดมินนะแอดมินคิดว่าภูเก็ตคึกคักมากครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมแต่ปัญหาหนึ่งที่อินินได้มาเห็นที่จังหวัดภูเก็ตก็คือการจราจรครับ การจราจรที่มันติดขัดมากๆครับ ไม่ต่างจากกรุงเทพมหานครในชั่วโมงเร่งด่วนเลยครับ แต่ที่จังหวัดภูเก็ตนี่คือมันติดตลอดจริงๆ อย่างเมื่อคืนนี้ครับ4 ทุ่มกว่าครับก็ยังติดนะครับโดยเฉพาะ ทางขึ้นเขามายังหาดป่าตองเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้คือสิ่งที่ เป็นปัญหานะฮะแต่โดยภาพรวมทุกคนทะเลแล้วก็อาหารผู้คนบรรยากาศที่นี่ครับ น่าเที่ยวมากๆครับ โอเคท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมพาเดินไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือถนนราชอุทิศครับ ไปยังแถวบริเวณบางลา แล้วก็หาดป่าตองครับมาดูบรรยากาศโดยรวมของวันนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัว Family ครับชาวอินเดียท่านผู้ชมนี่ครับเราเห็นชาวอินเดียแล้วก็ชาวอาหรับเยอะมากครับที่หาดป่าตองตรงนี้ฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มท่องเที่ยวชาวรัสเซียครับ ว้าว มะม่วงเท่าไหร่ครับ 80 บาทครับทุกคนนี้ฮะ ท่านผู้ชมอย่างที่แอดมินเห็นตะกี้เป็นร้านขายผลไม้ข้างทางครับ มีมะม่วงมีสับปะรดครับมะม่วงค่อนข้างจะแพงท่านผู้ชม ผมสอบถามทั้งในส่วนของที่เคยไปเดินที่ตลาดข้าวสารครับถนนข้าวสารที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ที่นี่ครับ เราไม่มีมะม่วงจำหน่ายเพียงพอครับอันนี้จากดราม่านะท่านผู้ชมก็คือ หลังจากที่เราปิดด่านชายแดนไทยกับเขมรครับ ก็เลยทำให้มะม่วงจากประเทศเขมรครับไม่ได้มาที่บ้านเรา ก็เลยทำให้เราขาดมะม่วงสลับนี่ครับมาไว้จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะแก้วขมิ้นทุกคนนี่ครับ แก้วหนึ่งครับขายเป็นแก้วแบบนี้ทุกคนเป็นมะม่วงที่ขายเป็นแก้วคือ 80 บาทครับที่ภูเก็ตนะฮะราคา 80 บาทครับแต่เมืองท่องเที่ยวอื่นๆทั่วไปที่เคยเจอก็คืออยู่ที่ประมาณ 50 บาทครับที่นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะฮะ โอเคท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศบริเวณหาดป่าตองนะครับในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันนี้ฮะ โหบรรยากาศคึกคักมาก ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนขึ้นสูงมากครับท่านผู้ชมนี่ครับว้าวท่านผู้ชมจะให้ดูอันนี้คือเรือสำราญนะครับที่มาจอดที่เกาะภูเก็ตวันนี้ครับทุกคนให้ดูนี่ฮะเข้ามาแล้วครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นักท่องเที่ยวจากเรือสำราญก็เป็นอีกนักท่องเที่ยวอีกหนึ่ง ทางช่องทางครับที่นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยบ้านเรา เขาจะจอดอยู่ตรงนี้ครับประมาณสักวัน 2 วันครับแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็จะซื้อทัวร์เป็น one day tour ครับ อาจจะไปเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ตอย่างในส่วนของแหลมพรหมเทพครับโอทาวหรือว่าเป็นไปเที่ยวเกาะพีพีไปดำน้ำอย่างนี้ฮะทุกคนนี่ฮะ ก็เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าที่เกาะ ภูเก็ตแล้วครับ แล้วก็ น่าจะตรงไปยังแหลมฉบังที่ชลบุรีต่อไปครับนี่ครับเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปฮะ ผู้ชมครับกิจกรรมหนึ่งครับที่น่าสนใจที่นี่ก็คือการ นี่ครับ ล่องนี่ครับเขาเรียกขี่ใช่ไหมล่องขี่ parasailing ครับเป็นคล้ายๆเป็นร่มนี่ฮะ นี่ครับมาแล้วนี่ครับทุกคนนี่ฮะรอบหนึ่งก็ประมาณเกือบๆเท่าไหร่ครับพี่ประมาณรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งประมาณ1,200ครับ
1,200 บาทอ๋อ5 นาทีได้ไหมครับพี่5 นาทีเนาะ
ประมาณนั้นเนี่ย
ว้าวทุกคนถ้ามีเด็กไปด้วยครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย นี่ครับติดตามไปด้วยครับเพื่อความปลอดภัยฮะนี่ครับ บรรยากาศภูเก็ตช่วงนี้คึกคักจริงทุกคนนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยเครื่องบินครับโดยรถโดยสารครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาโดยเรือสำราญนี่ครับเห็นไหมฮะ โอ้นี่ครับ ก็ช่วงนี้น่าจะเข้าทุกอาทิตย์นะครับนี่ครับเรือสำราญที่นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับในช่วงเย็นวันนี้ครับคือตอนนี้คลื่นมันแรงมากก็เลยมีการเล่นกระดานโต้คลื่นด้วยเช่นกันนะครับนี่ครับ ว้าวบรรยากาศที่นี่โอ้ทุกคนอากาศดีมากวันนี้ครับโชคดีฝนไม่ตกครับเผื่อวันนี้เราจะได้เห็นวิวตอนพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะฮะ แอดมินเคยไปใช้บริการนะครับเป็น parasailing ครับที่เกาะล้านที่พัทยาครับราคาก็ต่างกันนิดนึงครับ จำได้ว่าแอดมินเคยจ่ายไปประมาณ800 บาทครับต่อหนึ่งรอบครับแต่ที่นี่ครับจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200 บาทครับนี่ฮะ คนมาแล้วครับนี่ครับก็กะโดยคร่าวๆก็ประมาณเกือบๆ 3-4 นาทีได้ครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับเป็นครอบเป็นแม่กับลูกครับนี่ครับขึ้นด้วยกันเด็กๆครับน่ารักมากแล้วก็ปลอดภัยครับทุกคนปลอดภัยดีมากๆนี่ฮะ ช่วงบางวันที่น้ำทะเลไม่ได้ขึ้นสูงครับก็จะมีการเล่นกิจกรรมอย่างวอลเลย์บอลชายหาดที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ให้ดูครับน้ำทะเลหนุนขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็ขึ้นค่อนข้างจะแรงนะฮะ ถ้าเกิดมาช่วงนี้ถ้าเกิดเจอคลื่นแรงก็ถ้าเกิดใครมากับเด็กๆก็ต้องดูแลเด็กๆเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าน้ำทะเลนี่ครับขึ้นสูงมากนี่ฮะ ท่านผู้ชมหลังจากเวลานะครับก่อน 18 นาฬิกาครับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็จะนำเก้าอี้พลาสติกเหล่านี้ครับนะครับ คืนนะครับกลับไปนะครับไม่ได้เอาไว้ตรงนี้ตลอดทั้งวันนะฮะอันนี้ฮะแล้วก็ กิจกรรมการเล่น parasailing ที่นี่ก็น่าจะจนถึงค่ำครับนี่ครับประมาณสัก 18 นาฬิกาด้วยเช่นกันครับ ที่นี่เขาก็ไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องนั่งเก้าอี้พลาสติกนะครับบางคนที่นำผ้าเช็ดตัวจากโรงแรมมาก็สามารถมานั่งปูได้แบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ เครื่องดื่มก็สามารถเดินสั่งได้ครับเพราะว่าด้านหลังก็จะมีเป็นบาร์นะครับสำหรับสั่งเครื่องดื่มครับ อากาศดีมากท่านผู้ชมสดชื่นมากๆเลยครับวันนี้ดูดิครับ โอ้ท่านผู้ชมถึงว่าเมื่อคืนนี้คึกคักมากส่วนหนึ่งก็นักท่องเที่ยวครับที่มาโดยเรือสำราญครับแล้วก็นี่ครับจะมาอยู่ที่นี่ครับจะประมาณ 2-3 วันครับนี่ครับ ก็เลยทำให้หาดป่าตองเมื่อคืนนี้คึกคักมากแล้วยิ่งเป็นค่ำคืนของเทศกาลฮาโลวีนเลยครับป่าตองนี้คือแน่นมากเดินแทบจะไม่ได้เลยฮะ ว้าวตื่นเต้นมาก ว้าว เหมือนได้ปลดปล่อยทุกคนขึ้นไปข้างบนมันสูงแล้วก็มันก็ตื่นเต้นนี่ครับท้าทายตัวเองฮะนี่ครับ สำหรับเราทุกคน 1,200 บาทก็ถือว่าแพงมากนะครับแต่ต่างชาติทุกคนเขาก็เก็บหอมรอมริบครับอาจจะแบบทั้งปีหรือหลายๆปีครับกว่าจะได้มาที่นี่ครับเขาก็อยากมากินมาเที่ยวมาใช้จ่ายอะไรที่เขาไม่เคยลองครับอย่างการนี่ครับนั่งหรือว่าขี่พาราเซลิงแบบนี้ทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่แบบเขาอยากจะมาลองครับที่ทะเลภูเก็ตบ้านเราครับทุกคน นี่ครับท่านผู้ชมกิจกรรมชายหาดครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเชื้อชาติไหนครับทุกคนก็จะมาจอยด้วยกันนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับนี่ครับหลายประเทศหลายชาติที่ไม่รู้จักกันครับก็มาเล่นด้วยกันเป็นการทำความรู้จักกันแล้วก็สร้างมิตรภาพใหม่ๆให้เกิดขึ้นครับดูดิครับมีทั้งชาวอาหรับ ชาวยุโรปแล้วก็มีทั้งชาวจีนชาวเอเชียด้วยกันนะครับ ว้าว <laughs> ท่านผู้ชมยิ่งบริเวณตรงจุดนี้ยิ่งคึกคักมากๆครับตรง Walking Street ครับตรงหาดป่าตองวันนี้ฮะนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าภูเก็ตจะคึกคักแบบนี้จริงๆตลอดทั้งปีนะครับจริงๆมันก็จะมีช่วง low season นะครับในช่วงหน้าฝนฤดูฝนมรสุมอย่างเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาครับแต่เอมินมาช่วงหน้าฝนก็บรรยากาศก็แทบจะไม่แตกต่างกันนะฮะแต่ณตอนนี้คือมันคึกคักกว่าที่แอดมินเคยมาครั้งที่ผ่านมาฮะดูดิครับ ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยฮะ ว้าวท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินวันนี้นะฮะก็วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มนิดหน่อยครับแต่ก็ยังเห็นแสงของสุดท้ายของพระอาทิตย์ครับในช่วงเย็นวันนี้ครับ ดูครับท่านผู้ชมว้าว สวยจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็น walking street ครับของหาดป่าตองครับนี่ครับ พอค่ำลงมาทุกคนนะครับร้านรวงต่างๆ ก็เริ่มเปิดแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันที่นี่แล้วครับ อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวยอดนิยมจะมากันที่นี่กันเพราะว่า มาตรงนี้ก็จะได้เห็นนี่ครับวิวของพระอาทิตย์ตกดินครับในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาท่านผู้ชมให้ดูดิครับ สวยงามมากๆดูดิครับทุกคน ท่านผู้ชมแต่แปลกมากๆนะครับที่หาดป่าตองวันนี้เราไม่เห็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนนะฮะ จะเป็นชาวอินเดียชาวตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นฮะ ท่านผู้ชมอันนี้คือต่อคิวยาวมากนะครับไม่ใช่บอกไม่มีคนสนใจนะครับคือคนต่อคิวเพื่อเล่นแบบ parasailing นี่คือคิวยาวมากนี่เห็นไหมครับเนี่ย เป็นช่วงที่ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวภูเก็ตครับได้กอบโกยเงินครับเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะฮะนี่ครับมีทั้งในส่วนของเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ครับผ่านด่านชายแดนทางภาคใต้ของบ้านเราครับนั่งเครื่องบินครับมาลงที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตแล้วก็ส่วนหนึ่งครับก็รถโดยสารนะครับรถสาธารณะแล้วก็เรือสำราญครับที่จอดรอตรงนั้นนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่กัน บริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ครับ บริการให้ขับเจ็ตสกีเล่นนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห กิจกรรมทางน้ำครับนี่ฮะของหาดป่าตองครับ แล้วก็จะมีเป็น windsurf ครับนี่ครับเป็นกระดานโต้คลื่นครับแล้วก็เจ็ตสกีแล้วก็นี่ฮะ parasailing แอดมินไม่แปลกใจว่าทุกคนว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงอยากจะมาเที่ยวที่เกาะภูเก็ตบ้านเรา เพราะว่ามันสวยงามแล้วมันมีทะเลธรรมชาติครับ มีความสวยๆงามๆอาหารผู้คนนะครับ อากาศทุกอย่างมันโอเคมากๆฮะ ก็แค่อยากจะให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของร้านอาหารครับ บริการทัวร์รถขนส่งสาธารณะแท็กซี่สามล้อต่างๆครับ อย่าได้แบบโกงนักท่องเที่ยวหรือว่าคิดราคาที่มันสูงเกินปกติครับ มันจะได้มีการท่องเที่ยวแบบนี้แบบยั่งยืนตลอดไปครับท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมแอดมินจะเก็บภาพสวยๆนะครับก่อนพระอาทิตย์ตกดินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะของหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับในวันที่ 1 เดือน November หรือว่าเดือนพฤศจิกายนครับนี่ครับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่นี่คึกคักมากๆท่านผู้ชมดีใจจังเลยครับดีใจที่นักท่องเที่ยวครับในช่วงที่เศรษฐกิจยังซบเซาครับก็ยังมาเที่ยวกันครับแล้วก็เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางโดยเฉพาะนี่ครับทะเลทางใต้เกาะภูเก็ตนี่ครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยครับขอให้ทุกคนวันนี้ครับมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ